เข็มเหลือง หรือชื่ออื่นๆ เข็มแสด พุ่มสุวรรณ เข็มเหลือง ลำต้นเป็นไม้พุ่ม ลำต้นมีสีน้ำตาล ผิวลำต้นขรุขระ ลักษณะของดอก ดอกช่อเป็นซี่ร่ม กลีบดอกในตาดอกเรียงจรดกัน มีสมมาตรตามรัศมี วงกลีบดอกเชื่อมติดกันแบบรูปเข็ม กลีบดอกสีเหลือง มีกลีบดอกห้ากลีบ ลักษณะใบเป็นใบเดี่ยว เรียงตัว แบบร่างแหขนนก ใบรูปไข่ ปลายใบแหลม โคนใบมน ขอบใบเรียบ เนื้อใบมีลักษณะคล้ายแผ่นหนัง ใบเรียงแบบสลับ ด้านบนแผ่นใบเกลี้ยง สีด้านบนแผ่นใบมีสีเขียวเข้ม ท้องใบมีสีเขียวอ่อน การนำไปใช้ประโยชน์ เป็นไม้ประดับเพื่อความสวยงาม การขยายพันธุ์ สามารถทำได้โดยการปักชำ การตอน ลักษณะของลำต้น มีสีน้ำตาล ผิวลำต้นขรุขระ สูงประมาณ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า เมตร